ปารีณาฟันธงประธานสภาคนต่อไปชื่อสุชาติตันเจริญเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวตรีเดชกำเนิดสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทย PBS นะฮะรายงานว่านางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐกล่าวภายหลังโพสต์ Facebook นะฮะปูตำแหน่งเก้าอี้ประธานสภาสุดท้ายจะเป็นของท่านสุชาติโดยมีท่านธรรมนัสเป็นผู้เสนอชื่อ เมื่อถามว่าได้ข่าวมาอย่างไรนางสาวปารีณากล่าวว่าเขาพูดกันหนาหูแล้วตอนนี้ได้ยินพวกสส เขาพูดกันไปทั่ว ส่วนที่มีการติดแฮชแท็กปารีณาแฉนั้นเพราะมดดำเขาทำรายการแฉ แล้วก็เป็นลูกนายสุชาติตันเจริญและปกติก็แฉตลอดวันนี้จึงแฮชแท็กว่ามดดำไม่แฉแต่ปารีณาแฉแทนซึ่งเป็นการแซวมดดำเล่นๆสำหรับที่มีการบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อนายสุชาตินั้นถือเป็นสิทธิ์ของร้อยเอกธรรมนัสที่จะเสนอชื่อผู้ที่มีความเหมาะสมให้เป็นประธานสภาทุกคนก็ดี นะแต่ส่วนตัวจากที่เคยทำงานในสภาเคยเห็นการทำงานของนายสุชาติก็ทำได้ดีมากไม่ว่าใครจะเป็นประธานสภาในครั้งนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้ทั้งนี้มองเกมการเมืองรัฐบาลก้าวไกลจะเป็นอย่างไรจากนี้ท่ามกลางการแย่งเก้าอี้ประธานสภานางสาวปารีณามองว่าริบหรี่ นะส่วนมองว่าการเลือกประธานสภาทำให้รัฐบาลก้าวไกลส่อแท้งหรือไม่นั้นก็ต้องดูตอนต่อไปไม่ว่าจะเป็นการ walk out หรือการไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือการไม่โหวตให้ก้าวไกลก็จะแสดงให้พรรคก้าวไกลเห็นบางอย่างของเพื่อไทย สำหรับในฐานะที่เคยเป็นอดีตสมาชิกพรรคเพื่อไทยมองเกมการเมืองหรืออย่างไรนางสาวปารีณามองว่าทุกอย่างมีการคุยกันนอกรอบอยู่แล้วส่วนตัวเองเนี่ยรู้นิสัยพรรคเพื่อไทยหรือไม่นางสาวปารีณาบอกว่ารู้เท่าๆสื่อมวลชนตอนเป็นนักการเมืองก็เห็นเมื่อถามว่านิสัยของพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงนางสาวปารีณากล่าวว่า เขาไม่ได้เป็นรัฐบาลมานานแล้วครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสแต่เป็นโอกาสที่จะต้องชี้ชะตาเพื่อไทยในสมัยหน้าเพราะอะไรอย่าลืมว่าทุกวันนี้การซื้อเสียงทำไม่ได้แล้วเห็นแล้วว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเข้ามาเยอะมากเป็นการสู้กันด้วยนโยบายประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยสีเทาจะหายไปเรื่อยๆวันนี้ประชาชนก็จะดูว่าพรรคเพื่อไทยตัดสินใจอย่างไรเขาจะต้องเจอกระแสหากแถลงข่าวบ่อยขนาดนั้นแต่พูดอย่างทำอย่างก็จะต้องเจอกระแสหนักมาก ส่วนฟันธงหรือไม่ว่าตำแหน่งประธานสภาจะชื่อสุชาติตันเจริญนางสาวปารีณากล่าวทิ้งท้ายว่าฟันธงค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงแลกเปลี่ยนมาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กดหมายเลข3 14:05 น.จนถึงเวลา 15:00 น.ด้วยนะครับ